ครับสวัสดีพี่น้องชาว Facebook YouTube ทุกท่านนะครับ มีทางเพจมีรถมานำเสนอนะครับ เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ ขายตามสภาพนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับ สีเดิมครับ รถบ่เคยเฮ็ดสีนะครับ พร้อมใช้งานครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ อุปกรณ์สามชิ้นครับ ด้านหน้าแล้วครับผ่านพ่วนครับผ่านผ่านจะเป็นผ่านหกนะครับ โรตารี่ครับ รถสวยนะครับ เครื่องเดิมครับ เครื่องบ่เคยแกะนะครับ เครื่องบ่เคยแกะครับก็มีสีถลอกเนี่ยครับ ตามอายุการใช้งานครับ แต่สีตัวรถยังสวยๆอยู่นะครับบผุนะครับยางไม่สี่เซนเลยครับยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ยางไม่สี่เซนครับสวยๆครับ รถสวยราคาถูกครับพร้อมใช้งานครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีครับ รถคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมครับ ยางกับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆครับ ไถหาไปใส่การใช้งานบ่ผิดหวังครับคันนี้ สำหรับคนงบน้อยครับ ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ ในอุปกรณ์ครบครับ อุปกรณ์สามชิ้นครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ สนใจโทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ ศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ รถใส่งาน สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงครับ ไม่ยังขึ้นอยู่นะครับ ชั่วโมงแท้นะครับ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงครับ ครับสีสวยๆเลยครับ สีบ่เคยเห็นนะครับ สีเดิมครับแบบมีร่องรอย ตามการใช้งานแน่ธรรมดาครับ รถมือสองครับ เครื่องเกียร์ถือว่าผ่านนะครับ รถคันนี้ครับใครใดไปใช้งานบ่ผิดหวังครับ รถดีราคาถูกๆครับ ราคานี้หายากนะครับ ครับโรตารี่ครับ โรตารี่กับใบเต็มครับถ่ายแห้งๆครับ ถ่ายแห้งๆเลยครับ สีเดิมครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานธรรมดาครับรถมือสองครับ จะบอกเลยเลยว่ารถคันนี้สวยครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดี ไปหาไปใส่การใช้งานบ่ผิดหวังครับ ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท โทรศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ ดูรถได้อำเภอชุมพลบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ ใส่งาน สองพัน กว่าชั่วโมงครับ รถสวยครับ เครื่องเกียร์แน่นๆเลยครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ เกียร์บ่หอนนะครับ รถบ่ผุบ่ยังนะครับก็มีสีถลอกครับ ตามอายุการใช้งานครับ ถ้าไผบ่ซีเรียสเรื่องสีก็โอเคครับ รถคันนี้ครับ สีสวยครับ แต่ยางก็คุมแล้วครับ ยางใส่กันยาวๆเลยครับ สนใจดูรถใดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งผานนะครับ ผานจะเป็นผานตาช้างครับผานหกผานพ่วนหกใบครับ ตาช้างครับ ผานสวยๆเลยครับ ใบเต็มครับ ใส่งานได้ยาวๆเลยครับ